ซุปเปอร์เล็กทีบขวาไว้เอาโอ้โหเช็ดหน้าครับชอโอ้ยโดนถีบหน้าอีกทีครับแม่กรรมการต้องดูอาการครับ
These kids, Vinny, there's no
โอ้โหเต็มหน้าเลยครับชอแดงเต็มหน้าเลยครับโอ้ยโดนศอกซุปเปอร์เล็กครับโอ้ยไหวไหมครับเนี่ย โอ้โหชกต่อได้ไหมครับในอาการขนาดนี้ นี่คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าสุดยอดนักมวยไทยจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้เดินทางไปชกในรายการหยกขาวยี่สิบเจ็ด ที่เมืองโบลตันประเทศอังกฤษครับเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ครับวันนี้พบกับคริสโตเฟอร์ชอเป็นนักมวยไทยชาวอังกฤษครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับกติกา muaythai ห้า ยก ห้า นาทีครับมาดูกันในยกที่หนึ่งครับนี่ครับโอ้โหศอกซุปเปอร์เล็กถีบไว้ครับซุปเปอร์เล็กยับเข้ามาแม่สับศอกอีกทีครับถีบซ้าย ยกขึ้นมาแม่ชอหวดแข้งคืนมา ถีบไว้ชอชอถีบไว้ ซุปเปอร์เล็กโอ้โหเหมือนจะออกเข้าครับแต่สับศอกนี่ครับแข้งตามไปมัดโอ้โหมาเป็นชุดครับซุปเปอร์เล็กแม่ยกหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหสับไปแล้วเอาจับขาได้ขึ้นมาดีดกระโหลกโอ้ แม่นึกว่าจะมีแค่แสนชัยครับซุปเปอร์เล็กครับ ไม่จัดให้ดูครับ นี่ครับขยับเข้ามาครับโอ้พยายามจะแลกศอกกันครับชอเอ้าไวไงชอนี่ครับแข้งซ้ายโอ้ทีไว้ซุปเปอร์เล็ก เล็กเข้ามาสับศอกอีกแล้วโอ้โหเป็นคนที่ศอกโหดจริงๆครับนี่ครับซุปเปอร์เล็ก อาวุธครบเครื่องครับโอ้ยการคอซุปเปอร์เล็กได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับหวดแข้งไปอีกที แม่ขึ้นการคอซุปเปอร์เล็กครับ งานนี้ชออยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมซุปเปอร์เล็กถีบหน้าเลยตอนนี้เอ้าแข้งขวาไปตัดลำตัวโอ้ชอถอยกรูดเลยตอนนี้ติดเชือกติดเชือกเข้ามุมเอ้าแข้งซ้ายมาซุปเปอร์เล็กแข้งขวาวืดไปครับโอ้โหไหลเข้าไปครับเอ้าปาดหน้าแล้วครับมีอะไรครับโอ้โหแดงๆไหลออกมาโอ้โหเกิดเรื่องแล้วครับโอ้ซุปเปอร์เล็กถีบไว้อีกทีโอ้นี่ครับกรรมการโอ้ดูอาการครับ โอ้ยโดนศอกครับศอกเดียวเท่านั้นครับในช่วงต้นยกที่หนึ่งครับ โอ้โห แม่ โอ้โหผิวบอบบางครับโดนแล้ว สีออกมาชัดเจนเลยครับนี่ครับ โอ้อย่างเดินหน้าลุยเข้ามาครับชอโอ้โหนับถือน้ำใจมากแข้งขวาซุปเปอร์เล็กเข้ามาแข้งขวาอีกทีสับศอกอีกทีสับศอกอีกทีโอ้โห ในกติกา muaythai นี่ซุปเปอร์เล็กนี่คือปอนต่อปอนนี่คือสุดยอดครับ แม่ นี่ครับชกให้กับชาวอังกฤษได้ดูครับ ที่เมืองโบตันประเทศอังกฤษครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับนี่ครับแข้งขวาหวดไปนี่ครับแยบไว้แยบไว้ซุปเปอร์เล็กขึ้นแข้งแม่แข้งซ้ายขึ้นมาชอถีบไว้ซุปเปอร์เล็กขยับเข้าหาเดินโอ้โหถีบหน้าครับบาทาลูกพักโอ้โหย้ำแผลครับนี่กรรมการโอ้โหต้องดูอาการอีกแล้วครับ โอ้ยไหวหรือเปล่าครับดูสองรอบแล้วครับโอ้โหดูโอ้นักมวยก็พยายามบอกว่าผมชกไหว นี่ครับ พยายามพยักหน้าบอกกรรมการว่าไหวอยู่ นี่ฮะ โอ้โห จะครบห้ายกไหมครับนี่ครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กแข้งซ้ายคืนมาครับชอเด้งแล้วก็สับศอกโอ้โห ปกติจะออกแข้งครับนี่งานนี้ศอกอย่างเดียวครับซุปเปอร์เล็ก โอ้ แม่ดูเดือดตั้งแต่ยกหนึ่งเลยครับเนี่ย นี่ครับเข้ามาสับศอกขวาอีกทีซุปเปอร์เล็กโอ้ ชอก็คืนแข้งมาครับพยายามนี่ครับดักออกนี่โดนทีไว้ ซุปเปอร์เล็กขยับเข้าไปขยับเข้าไปถ้าขยงแบบนี้ขยงจับขาได้แล้วดึงดึงออกหมัดซ้ายโอ้โห ไม่เต็มเท่าไหร่ครับ โอ้โหอย่าให้แกได้ขยงขยับครับ อย่าไว้อย่าไว้ชอทีไว้ซุปเปอร์เล็กจับขาได้บ้างครับชอเอ้าทำยังไงหลุดออกมาแม่ถีบคืนไว้ โอ้ นี่ครับ ถีบซ้ายมาเอ้าถีบโอ้ยจะซอบซอกขึ้นไหมครับชอ นี่ครับซุปเปอร์เล็กเข้าไปสับให้ดูโอ้โห แม่จบยกที่หนึ่งครับดูเดือดเลยครับ นี่ครับภาพช้าจังหวะนี้เสียบเข่าจิ้มหมัดซ้ายแล้วก็สับศอกนี่ครับ อุ้ยใช่ศอกนี้ไหมนี่ครับอีกทีครับ โอ้จับขาได้ดึงแล้วก็มาดีดกะโหลกครับโอ้ยซุปเปอร์เล็กดูครับปาดแล้วครับแสดงว่าโดนศอกที่สองครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหไหลออกมาเป็นทางครับซุปเปอร์เล็กย้ำแผลครับนี่ครับสับอีกที โอ้ยแล้วกระโดดโอ้จะฤาษีบทยาแข้งขวาตัดล่างไปนี่ครับ แข้งขวาอีกทีโอ้ ดูเดือดโอ้โหขึ้นก้านคอซุปเปอร์เล็กครับนี่ครับหลังจากนั้นครับ โอ้พี่เล็กเราเดินเข้าไปบดเลยครับนี่ครับแข้งโหดๆจากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับโอ้ย โอ้ซุปเปอร์เล็กนี่เกิดในถิ่นที่ มีนักมวยดังๆเกิดขึ้นมากมายครับเมืองปราสาทหินพนมรุ้งบุรีรัมย์ครับ โอ้อย่างเช่นสามเอกับยังฮาดาวอย่างนี้ครับซึ่งเป็น คู่เขยของซุปเปอร์เล็กด้วยครับ นี่ครับโอ้โหถีบหน้าไวครับโอ้โห ดูครับตัดล่างไป นี่ครับจับได้จับได้โอ้นี่ครับกระโดดสับศอก โอ้ดูเดือดจริงๆครับซุปเปอร์เล็ก แม่ ดูครับนี่ครับโอ้โหไฟนี้นำคลิปยาวๆมาให้ชมแบบจุใจเลยครับ โอ้โห นี่ครับสับศอกเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กแยบไว้แยบไว้ แล้วก็มาดูกันในยกที่สองครับกติกาสามยก สามเอ้ยห้ายกสามนาทีนะครับแม่โอ้ยซุปเปอร์เล็ก โอ้โห ลงผังลงไปครับนี่ พยายามตัดลำตัวซุปเปอร์เล็กก็ เนี่ยรับแข้งไว้แล้วก็พยายามออกหมัดออกหมัดสับศอกครับโอ้โหแกขึ้นบนสับศอกกดลงมาตีได้ไหมกดลงมาเน็บขวาไปที่หนึ่งครับเน็บขวาคืนไปหน้าขาแม่ ชอนี่ใจสู้จริงๆครับยอมรับโอ้ สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับแล้วก็ขยับเข้ามา แข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับแข้งซ้ายคืนมาครับชอแม่ เข้ามาสับศอกขวาอีกทีกดไล่แขนไล่แขนพลิกได้ไหมตีเข้าขวาคืนมา นี่ครับ โอ้กรรมการแตะหลังครับให้แยกออกมา โอ้โห นี่คือยกที่สองครับยกที่หนึ่งก็เดือดแล้วเกมเปิดแล้วนี่ครับโอ้ยห้ายกอยากรู้ว่าห้ายกนี้จะสู้กันแบบไหนครับ จะจบไปโอ้โหโดนบวกครับซุปเปอร์เล็ก นี่ครับทีไว้ ทีไว้แข้งขวาตัดล่างไปสับศอกขวาอีกทีซุปเปอร์เล็กโอ้โหซอยซอยซอยตีซ้ายไปทีหนึ่งเป้พยายามหักเหลี่ยมครับชอนี่ครับซุปเปอร์เล็กขยับเข้าไปสับศอกโอ้โห แล้วก็ทีไว้ครับ โอ้ไฟนี้เป็นไฟที่ซุปเปอร์เล็กออกศอกเยอะมากครับ ทีไว้ นี่ครับหมัดซ้ายตัดล่างโอ้สับศอกอีกทีโอ้โหอาวุธแกทั้งบนทั้งล่างครับซุปเปอร์เล็ก โอ้ถีบไว้ครับชอพยายามปาดด้วยครับมีผลด้วยครับโอ้โหน้ำแดงๆที่ไหลออกมาครับ นี่ครับ โอ้ทำให้บดบังสายตาด้วยครับสับศอกไปโอ้โหย้ำหมัดครับ นี่ครับแข้งโอ้ยกวาดล่างเกือบหล่นลงไปนี่ครับชอลุกขึ้นมาได้เอ้านี่พยายามบวกศอกชอเล็กจิ้มจิ้มเย็บซ้าย เย็บขึ้นมาครับแม่แล้วก็ทีบอีกทีกับบาทาลูพักโอ้ นี่ครับสับศอกขวาอีกทีโอ้ ซุปเปอร์เล็กโอ้โหจัดให้จุใจเลยครับ ครบทุกอาวุธครบทุกส่วนของร่างกายครับ นี่คือกายอาวุธหรือว่า อาวุธที่มาจากร่างกายครับโอ้ นี่ครับทีวาย muaythai นี่เป็น ศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ส่วนของร่างกายทุกส่วนครับ มาเป็นอาวุธโอ้โหดูแกบาเลือดแล้วตอนนี้โอ้โหการคอไม่อยู่แล้วเอ้าโอ้ยชอการคอไม่อยู่ข้างบนมาตัดลำตัวซุปเปอร์เล็กเอาอยู่ไหมกดลงมาโอ้ยตีเข้าไปได้ทีหนึ่งครับชอ แม่แล้วกดความลงไปครับ โอ้โห แม่กรรมการเตือนว่าพยายามอยากน่าจะไม่ให้ศอกที่ด้านหลังครับซึ่งเป็นจุดอันตราย นี่ครับแข้งขวามาเสียบเข่าขวาคืนมาชอนี่จะสับศอกครับชอซุปเปอร์เล็กแม่โชว์สายตาแล้วยั่วยวนยั่วยวนหาจังหวะนี่ครับซ้ายแล้วก็ออกแข้งขวาครับโอ้ชอเดินเข้ามาครับ แข้งขวาขึ้นบนพยายามปาดครับ ดูครับโอ้โหมีผลจริงๆครับถีบหน้าไปทีหนึ่ง เล็กเข้ามาแล้วจะสับศอกวืดไปครับโอ้โหโดนเข่าอีกทีโอ้ยสับศอกขึ้นมาครับชอโอ้โหดูเดือดจริงๆครับ โอ้ คุ้มค่าจริงๆครับสำหรับผู้ชมครับ แม่ แล้วมาดูภาพช้าครับ นี่ครับศอกอีกทีครับ โอ้พยายาม ไปที่จุดเดิมแผลเดิมครับ ออกหมัดขวาซ้ายมาโดนตัดล่างมาครับสับศอกอีกทีครับซุปเปอร์เล็กนี่ครับแข้งขวามาแยบแยบแล้วก็โดนหมัดขวาของซุปเปอร์เล็กหมัดซ้ายฮุกเข้าไปครับเล็กก็โดนเหมือนกันครับ ถีบไว้ ถีบไว้ครับเล็กแม่เหมือนจะถีบแต่ลอกครับเตะแล้วสับศอกครับนี่ดู เขี่ยแม่ไม่ลงครับจังหวะนี้เข้ามาครับซุปเปอร์เล็กกระโดดสับศอกเลยครับฤาษีบทยาครับ นี่ครับโอ้โหเข้ามาแล้วจิ้มตัดล่างแยบซ้ายแข้งขวากวาดลงไปแม่ยังยืนได้ครับ ชอโอ้โห มีผลครับน้ำแดงๆที่ไหลลงมานี่ครับเตะพับในสับศอกอีกทีครับโอ้ยอาวุธครบเครื่องครับซุปเปอร์เล็กแม่เทียบปอนต่อปอนนี่เขาเบอร์หนึ่งครับในกติกา muaythai ครับโอ้โห นี่ฮะ โอ้ สุดยอดนักมวยไทยจากประโคนชัยแดนปราสาทหินครับ ปราสาทหินพนมรุ้งบุรีรัมย์ครับ นี่ครับสับศอกขึ้นมาชอแข้งซ้ายไปโหนับถือน้ำใจชอครับ แม่ ดีครับโดนขนาดนี้โหดูการคอไม่ลงแล้วกันครับ ชอตีไปที่หนึ่งครับชอตีไปที่หนึ่งโอ้โห ทุ่มลงไปครับดูกันในยกที่สามครับความเดือดเปิดแล้วตั้งแต่ยกที่หนึ่งดูยกนี้ครับ อยู่ครบยกไหมครบห้ายกหรือเปล่าครับมาดูกัน นี่ครับแข้งซ้ายหัวไปแม่เล็กก็พยายาม ไม่โชว์สายตาพยายามลดการโอ้โหท้าทายครับโดนถีบหน้าไปทีหนึ่งเอาแล้วสิแม่ถีบหน้าซุปเปอร์เล็กขึ้นมาครับโอ้งานนี้งานนี้เดือดแน่นอนถีบไว้ถีบไว้เล็กแยบปัดซ้ายไว้แม่ชอเดินบทเข้ามาแล้วครับโอ้โหอาศัยความใหญ่ กระโดดเสียบเข่าครับโอ้โหซุปเปอร์เล็กแม่วิตตกเวทีครับ โอ้โหแกยิ้มครับ โอ้แล้วก็ ยกขา ถีบไว้ถีบหน้าขาครับถีบสองที แข้งซ้ายมาแล้วก็สับศอกแม่ชอก็พยายามบุกพยายามลุยเข้ามานี่ครับแข้งขวาตัดล่างไปถีบซ้าย แข้งขวาตัดอีกทีครับถีบซ้ายอีกที
But he had to, Vinny.
เล็ก
He's had to.
ทำไงครับหลังติดเชือกแล้วตอนนี้แม่พยายามรวมมันเข้ามา แม่เข้าขวามาครับชอเน็บซอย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 ตีไม่ได้ครับซอยแบบนี้นี่ครับตีไปอีกทีครับซุปเปอร์เล็ก โอ้ แม่อาวุธอาวุธนี่ออกหลากหลายทำให้ชอนี่ไม่รู้จะกันตัวไหนจะรับตัวไหนครับ ดีครับดันไว้ดันไว้แล้วทำไงครับถีบโอ้ถีบผลักกันออกมาครับ นี่ครับตัดล่างโอ้แล้วก็หมัดก็ดูครับทั้งล่างทั้งบนครับซุปเปอร์เล็กเก้ขวาตัดล่างอีกที
Just packing that leg, Vinny, isn't he?
ดูครับ ยับเข้ามาถีบซ้ายอีกทีชอ ยังเดินเข้ามาครับเล็กโก้พยายามใจเย็นครับรอออกจังหวะสองครับ นี่ครับสับศอกอีกที โอ้ผลักติดเชือกมา แน่ เล็กโอ้โหทำท่าเหมือนจะสับไปที่หลังครับ กรรมการแยกออกมาชอก็ยังเดินนะลุยนี่ครับโอ้ยคนที่เตะหนักครับซุปเปอร์เล็ก ดีครับจับได้จับได้ กระโดดไหมนี่โอ้โห ถ้าแกทำท่าแบบนี้แล้วให้เตรียมรับเลยครับไม่รู้จะโดนอาวุธไหนครับ โอ้เน็บไปครับแม่เน็บกรรมการไปที่หนึ่งครับ
Before it was sort of pure
ชอเดินลุยเลยครับชอ
subtle, really.
ที่ไว้เล็กโอ้ยขึ้นแข้งขวาสูงครับ โอ้ จังหวะนี้ครับ เล็กถีบไว้แล้วก็ออกมาทุกซ้ายชอเข้ามาทำได้ไหมหลุดวืดไปแม่ดีที่ถีบไว้คืนครับ เล็กขวาตัดล่างมาถีบซ้ายไว้ชอก็พยายามใช้ลูกถีบนี่ ทางด้านซุปเปอร์เล็กใช้ลูกถีบซึ่ง หมัดของชอนี่แกยาวครับต้องใช้ขานี่ถีบยันไว้เพราะจะได้ความยาวสูสีครับนี่ครับโอ้ตีเน็บมาได้ไหมตีไม่สะดวกครับนี่ครับโอ้โหชอ แม่คริสโตเฟอร์ชอครับนักมวยไทยชาวอังกฤษครับ นี่ครับแข้งขวามาซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กก็ช่วงนี้ก็คุมเกมคุมจังหวะครับเดิน บทมาตั้งแต่ยกที่หนึ่งครับ โอ้ เข้าไปครับนี่แล้วก็หวดแข้งขวาไปเบาๆครับโอ้จบยกที่สามครับแม่ชอนี่ต้องวางแผนใหม่แล้วครับว่าทำยังไงถึงจะเข้าติดตัวซุปเปอร์เล็กได้ครับโอ้ยดูครับ นี่ครับโอ้ยถีบหน้าซุปเปอร์เล็กดอกนี่ครับ แม่ อ้าวจับขาได้ดันแล้วเข้าลอยครับโอ้ยเกือบตกเวทีครับซุปเปอร์เล็กนี่ยันไว้หน้าขาโดนเย็บมาโอ้โหเตะแรงมากครับ
One of the best fights I've seen, Vinny.
นี่ครับโดยหมัดฮุกซ้ายครับแข้งขวาพับมาอีกทีหมัดซ้ายอีกทีดูครับกันบนโดนล่างกันล่างโดนบนครับโอ้โห
Just standing his ground, Vinny. He's just standing in front of him.
อาวุธครบเครื่องครับ มาดูกันในยกที่สี่ครับ ยกนี้จะติดดาวอีกหรือเปล่าครับโอ้โหงานนี้นี่ครับซอยซอยตีไม่ได้แกก็ผลักลงเลยครับแม่คริสโตเฟอร์ชอครับขยับเข้ามาเนี่ยโดนศอกอีกแล้ว เบรกกดลงมาตีได้ไหมไม่ได้กรรมการแยกอีกแล้วอ้าว โอ้โห เอชอเอ้าทำยังไงครับเข้าให้ติดเดินบทเดินบทพยายามหน่อยครับชอ นี่ครับเข้ามาโอ้รัดตีครับโอ้ รัดเอวแล้วตีครับโน้มคอลงมาตีได้ไหมชอเสียบเข่าขวาขึ้นมาขวาคืนไปเล็กขวาของชอ ขวาของเล็กขวาของชอเอ้าแม่ดวลเข่ากันตอนนี้แม่กรรมการอย่าเพิ่งแยกนี่ตีเข้ามาขอดูวงในหน่อยเสียบเข่าขวาไปหุยกระทุงเลยครับเข่า นี้
Some of these guys, yeah.
นี่ครับสับศอกขวามาชอทำไงโอ้เล็กเดินสับศอกอีกแล้วนี่ครับหมัด เวียงออกมาวน พลิกได้ตีได้ไหม แม่เหน็บเข่าขวามาครับซุปเปอร์เล็ก โอ้มีลูกจากตลอดครับซุปเปอร์เล็ก
Top of his game.
ทางด้านชอก็เริ่มเหนื่อยแล้วแหละครับเนี่ย ถีบไว้ครับ แข้งขวา โอ้มีหมัดขวามาครับชอแข้งขวาซุปเปอร์เล็กขวาขึ้นสูงเลยซุปเปอร์เล็กแย็บไว้แย็บขวาไว้เอ้ชอ รัดเอวตีตีตีหนึ่งตีขวามาซอยไว้ครับซุปเปอร์เล็กซอยไว้นี่ครับโอ้โห อุ้ย นับถือน้ำใจแกครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับคริสโตเฟอร์ชอ โอ้โดนขนาดนี้ยังเดินลุยดูถีบหน้าขึ้นไปครับซุปเปอร์เล็ก โอ้เก็บงำมาเยอะครับ
This is down his conditioning, Vinny, as well.
นี่ นี่ครับโอ้โหแข้งขวาครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าวืดไปโดนหวดดากไปที่หนึ่งครับโอ้โหซุปเปอร์เล็ก เอ้นี่ครับแข้งซ้ายมาไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วครับ โอ้คริสโตเฟอร์ชอครับ ยกขากาดไว้นี่ครับสลับขวาซ้ายครับ การสลับ
Horrendous pace, didn't he, Vinny?
นี่ครับขยับเข้าไปตีเข่าขวามาได้ทีหนึ่งชอที่ไว้ซุปเปอร์เล็กเดินบทบ้างอ้าว แม่กลายเป็นซุปเปอร์เล็กเดินครับช็อตนี่ครับแม่เป็นคนที่ชกมวยสนุกครับคู่ต่อสู้ไม่เดินก็เป็นคนเดินเองบ้างครับ ทั้งที่คะแนนน่าจะนำอยู่ครับนี่ครับโอ้ยแข้งขวาปั๊มในหวดล่างไปอีกทีครับนี่ครับทีไว้ต้องระวังแข้งซุปเปอร์เล็กให้ดีครับเป็นคนที่เตะโหดครับโดยเฉพาะเจาะยางโอ้ยลื่นลงไปเองครับโอ้ ไม่รู้ว่าลื่นน้ำแดงๆของคริสโตเฟอร์ชอหรือเปล่าครับ ขยับเข้าไปครับชอนี่ครับแข้งขวาทีไว้ แม่เย็บซ้ายมาหน้าหงายเหมือนกันครับนี่เย็บอีกทีครับโอ้แกทำได้ครับ ทำได้ก็พยายามออกหมัดครับ เข้ามารัดไว้ไม่มีอะไรครับมุดใต้เชือกไป
What a performance from Shaw, Vinny.
กรรมการก็พยายามแยกครับ มือนักมวยนี่ก็กอดกันเหนียวเหลือเกินครับ เข้ามาครับพยายามออกหมัดโอ้โหหมัดแกทำได้สวยครับชอนี่ครับสับศอกขึ้นมา ซุปเปอร์เล็กทำยังไงครับกาดยาวๆไว้โอ้โหจบยกที่สี่ครับ มาดูกัน ภาพช้าครับ ถีบไว้ถีบซ้ายไว้
Yes.
นี่ เย็บเย็บนี่ออกมาทุกขวาอู้ยแข้งขวาไป เย็บขวาไว้เล็กออกไม่ออกออกไม่ออกกลายเป็นถีบแม่ลื่นจังหวะนี้ครับ
Yeah.
นี่ครับ ขวาพับใน ถีบไว้ เล็ก โอ้ยโดนหวดแข้งซ้ายไป ถีบไว้ถีบไว้นี่หมัดขวาของชอครับ หมัดตัดลำตัวครับโอ้โหหมัดแกทำได้ครับนี่ครับสับศอกไปอีกทีครับ โอ้ถือว่าถือว่าได้ครับ นี่ จังหวะที่ไล่เข้ามุมมาครับโอ้ยขึ้นก้านคอครับโอ้ยยกที่ห้าแล้วครับนี่ครับก้านคอขึ้นมาครับแต่ว่าไม่โดนครับชอ อ้าวอัปเปอร์คัตแข้งขวาซุปเปอร์เล็กโอ้ยหมัดตัดลำตัวชอกดลงมาตีเข่าขวาโดนเย่โดนเกี่ยวไว้อ้าวนี่หักได้ไหม ตีได้ไหมแม่เอียงแบบนี้ตีไม่ได้กรรมการแยกครับ โอ้ยกสุดท้ายแล้วครับชอต้องเดินแล้วลุยให้สุดไปเลยครับชอนี่ครับ โดนเตะไปทีบไว้อีกทีซุปเปอร์เล็กโอ้ยขึ้นแข้งขวาสูงครับแม่โยกหลบได้ครับซุปเปอร์เล็ก ดึงหลบมาเสียบเข่าขวากระทุ้งเข้าไปครับ โอ้ตีครับพยายามจะกวาดล่างครับใช้เหลี่ยมนี่ตีเข่าขวามารัดได้ไหมกระโดนซุปเปอร์เล็กหนีบแขนไว้ครับโอ้โหรัดคอแบบนี้ครับเด้งเข้าเชือกกรรมการแยกแน่นอนครับ
Hundred percent, yeah.
วนออกมาครับชอก็ยังเดินเนี่ยทีไว้ซุปเปอร์เล็ก ยกแล้วโอ้ยสับศอกครับแข้งขวามาโอ้ยหมัดไม่มีน้ำหนักแล้วครับชอ แหมซุปเปอร์เล็กก็ ไม่ค่อยออกเหมือนกันโอ้โหนี่ฮะหมัดแกทำได้ครับซุปเปอร์เล็กก็ใช้ขายาวๆครับดันไว้เพราะว่า ช่วงชกของชอนี่คงยาวกว่าแน่นอนครับจับแล้วก็ถีบครับแม่ปกติจะหวดแข้งไปครับ จังหวะไม่ได้ก็ถีบไปครับเป็นคนที่พลิกแพลงออกอาวุธได้ ทันสถานการณ์ครับนี่เป็นไปตามสถานการณ์นี่ครับเน็บมาซ้ายมาที่หนึ่งกรรมการก็ใช้เข่าแยกออกมาครับเว้ยมือนักมวยนี่ก็กอดกันเหนียวจริงๆครับ ผลักออกมาครับชอทำยังไงครับแม่ ก็ยอมรับเหมือนกันครับว่าเป็นคน ที่ใจสู้ครับ
Fantastic finish. And I tell you what,
คริสโตเฟอร์ชอนี่ครับโอ้โห
it's going to do a whole lot of good for Chris's career.
เอ อ หัวใจจะใหญ่
Absolutely fantastic fight.
กว่าตับไม่งานนี้ จิมมากดลงมา
Absolutely.
ตีไปทีหนึ่งซุปเปอร์เล็กรัดโอ้โหสับศอกที่หลังครับแม
I'm a massive, I'm a massive fan of Chris Shaw.
่ โอ้สอดสายกดลงไปครับ
Massive fan.
ตั้งการสูงครับซุปเปอร์เล็กถีบไว้ถีบไว้แม่คริสโตเฟอร์ชอพยายามออกมาครับ ซุปเปอร์เล็กโชว์ว่าไม่มีอะไรครับไม่โดนอะไรโอ้ยสับศอกขึ้นไปแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กขึ้นมา แข้งซ้ายโดนจับได้ถีบไว้ แม่คุมเกมแล้วครับซุปเปอร์เล็กถีบไว้รัดเอวหัก ไม้นี่
He's tried their best, missed it, just
ปกติ ต้องหัก
past his whiskers there, didn't he?
ทิ้งลงไปครับ โอ้สู้กันมาถึงยกที่ห้าครับเดือดตั้งแต่ยกแรกครับ ร่างกายดีทั้งคู่ครับ ถีบไว้อีกที วนออกมาฉากออกมาครับซุปเปอร์เล็กเต้นแน่ โชว์ความแข็งแรงของร่างกายครับ
No,
เย็บไว้ชอคิดแล้วต้องทำครับแม่
no. Like that, Vinny, I like that.
โอ้ ทำไม่ได้ครับคริสโตเฟอร์ชอ มีผลด้วยครับน้ำแดงๆที่ไหลลงมาทำให้ บดบังสายตาครับ
This is Muay Thai, its most brutal, Vinny, as well.
เข้าไปยกขาแล้วสับศอกครับแม่หลอกโดนเข่าอีกทีครับโอ้สับศอกขึ้นมา จบกันยกที่ห้าครับโอ้โหสนุกดูเดือดจริงๆแล้วก็เป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เอาชนะไปได้ครับครั้งนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจครับ